คุณพ่อบุญรอดคดีเวียงซึ่ง ท่านเป็นผู้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้ที่ ยากไร้ พัดลมนะครับจำนวน8ตัว8ชุดด้วยกัน1โรงเรียนบ้านหนองดุม2นางสมใจโจมรำ3นายมนูนพรหมออส4นายสวัสดิ์มีบุตร5นายอติเทพเผาพลงาม6แม่สมจิตเผาพลงาม7แม่โบลีจันนามและ8มอบวัดหนองดุมนะครับ ขอให้ผู้มีรายชื่อได้เตรียมที่จะรับมอบในลำดับต่อไปด้วยนะครับ และก็ ที่จะมอบ เงินกองทุน ช่วยเหลือให้กับทางเจ้าภาพจำนวน2หน่วยงานด้วยกันก็คือกองทุนฌาปนกิจศพ นะครับหมู่บ้านหนองดุม2กองทุนธนาคารหมู่บ้านหนองดุมนะครับก็ขอให้ผู้แทนที่จะมอบให้ ที่สองนางสมใจโจรรำเชิญครับ ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับ ลำดับที่3นายมนูนพรหมออสเชิญครับ ต่อไปครับนายสวัสดิ์มีสุข นายสวัสดิ์มีสุขเชิญครับ นายอดิเทพเผ่าพลงาม เชิญครับ นายสวัสดิ์มีสุขอยู่นะครับ แม่สมจิตเผ่าพลงามเชิญครับแม่โบลีจันนาม เชิญครับ
ค่ะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพ่อ
แม่บัวลีจันนามเชิญครับ แล้วก็วัดหนองดุม
1 2ค่ะ1 2ค่ะ โอเคค่ะ
ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
30 ล้าน โลกด้วย
ลืมแม่ไม่ได้นะ
ไม่ลืม
ไหนผ้าไหน เอาผ้ามาให้
กราบนิมนต์พระครูสุวรรณอินทวงศ์เจ้าคณะตำบลกระสัง เจ้าอาวาสวัดหนองดุมประธานฝ่ายสงฆ์ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เราพา กำลังขึ้น
ไหนอ่ะ
ค่ะ
ปัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาเจตวานิโรชันติ
ครับขณะนี้พระเดชพระคุณพระครูสุวรรณอินทวงศ์
เตสังอุปสมโมสุโข
เจ้าคณะตำบลกระสังประธานฝ่ายสงฆ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล จากนั้นวางดอกไม้จันทร์ ประธานฝ่ายฆราวาส
หลวงพ่อดอกไม้จันทร์
ท่านหม่อมสุพรรณีชุมพลณอยุธยาวางดอกไม้จันทร์ จากนั้นกราบนิมนต์พระสงฆ์สามเณรทุกรูปขึ้นวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ครับ สำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพวันนี้ ทางเจ้าภาพขอ เรียนเชิญให้ทางเจ้าภาพลูกหลานนั้น ได้ขอบคุณทุกท่านได้อย่างทั่วถึง ไปครับ รอสักครู่ครับ วันนี้ถือ นับว่าทางครอบครัวคดีวิน นะครับ ได้รับความ กรุณาอย่างสูงยิ่งนะครับจากหม่อมสุพรรณีชุมพล ณ อยุธยา พระชายาในหม่อมเจ้า ชุมปกบุตรชุมพลพระราชโอรส พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4นะครับที่ท่านได้กรุณาทางเจ้าภาพเดินทาง มาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจศพวันนี้ทางเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กราบขอบพระคุณ ท่าน
พี่เลี้ยงอ่ะ
ชาญชัยชัยพิษ
อยู่ข้างในนี่แหละครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของ บุตรสาวนะครับ ของ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ พร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการคณะครู โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ ทุกคนทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคดีเวียง ตั้งแต่วันที่มาวางพวงหรีด เคารพศพรวมทั้งเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ขอบพระคุณ ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ เดินทางมาร่วม พิธี